เห็นไปซ้ำเนี่ย
อืม
แต่มันลงอยู่ซ้ำนี่ไป
ตัวหลังนี่ตัวหลังอยู่อยู่สุดเสา
นั่นเราตัวนั้น
ฮะ
ตัวนี้อยู่พี่เราอยู่ที่เรา
ตัวหลังแม่ตัวสุดท้ายถูกไหม
ตัวจัวที่เทิงพี่เนี่ย
สุดท้ายถูกไหม
ตัวจัวไม่ได้ไปพี่เนี่ย
อืม
ตัวนี้พี่ลงมาสามสิบเส้น สามสิบเส้นเลยตัดตัวนี้สามสิบเส้น มันลงลงลอยลง
อืมลองลงมาที่
เห็นไหมเห็นมันงอมลง
วันนี้เสาสุดท้ายหัวเสาสิบ่
ฮะ
ตัวสุดท้ายหัวเสาบ่
ตัวท้ายไปเลย ตัวนี้มันจะเลี้ยงอะไรยังมันหรอก มันจะเลี้ยงตัวของมัน แล้วเราจะไปอยู่มันละบ้านนั้น นี่ตัวนายละ ถ้าเดียวหักลงมาแต่หุ่นมันก็อยู่บ่งาม จะได้ยิ่ง ไม่เสลาไปเรื่อยเล่นไปนี่
อืม
เล่นอีกสองแผ่นสองแผ่น ทั้งขางก็เล่นอีก ขางก็เล่น ตัวนี้อีกคือตัวนี้เนี่ย แล่นมานี่ก็ทัก ทักแล่น
หักยึดไว้แรงยึด
ทักมาคือกัน คือตัวนี้ละ
อืม
เป็นไล่คือกันนี่ทีละแล่นไปหุ่น เอออยู่แล้วพอแล้ว
มื้อใดกูเห็นมาเห็นหลังมื้อใดมื้อ มื้อโรงเรียนเป็นงานนั่นแหละ
นั่น
บ่เป็นงานวันครูเด้
มื้อวันเสาร์
ว่าเลยวันครูอีกแล้วบ่เห็นมาเฮ็ด
มื้อวันเสาร์เลยปกติมาคือคือบ่ได้มา
คือว่ามีโรงเรียนมีเสียงแจกไว้อีหยังงานนั้น มันหนาวก็อยู่มันหนาวก็ทนอยู่ อากาศมันอุ่น ลม นั่นว่าที่เขาพื้นนี้กูเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็บ่เขาเที่ยวคนแม่ง เงินหมื่น
เขาเมื่อไร
มันว่าเช็คยี่สิบยี่สิบเอ็ดแต่สิโอนยี่สิบเจ็ด เช็คทั้งโทรศัพท์นี่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดผู้ใดสิได้บ่ได้นะ เบิ่งแล้วมิดนับอยู่ เนี่ยกูล้วนเลยว่ะ ยี่สิบเจ็ดอีกโอน ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเช็คอีกทางนี่แหละทาง แยกทางลัดนี่ โอนเลย เออ ตอนนี้ ผู้เขาด้วย มีขอไปท่านไป ผมชอบไปเฮ็ดให้ก็โดดไปสักวันที่หากันยาเนี่ยถ้าหาตั้ง หลัง หลังที่หากันยานี่บ่ได้เดี๋ยวเฮ็ดก่อนวันที่สิบสามหรือสิบสี่กันยาเนี่ยตอนมันไปนั่นที่หันมันขายราคาของ ที่มันทำพระมันสิเก่งเก่งเรื่อยๆ พอไปถามบุตรโต นี่เห็นว่าบุตรก็ได้แล้ววันนี้ถาม เฮ็ดอยู่ มันได้มันเป็นที่มันมันเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้
มันกินมันกินเลยนะ
เออ เนี่ยหกสิบน้องเขาปีนึงเขาหกสิบ สามหรือหกสิบสี่มันหกสิบสอง บ่ได้ติเตี้ยจัวอยู่วัดบ่
นะ
หมู่บ้านผู้ใดเขา
ฮะ
หมู่บ้าน
ไปได้ดี เนี่ยคนนี้ ไม่ไปถึงไง
แต่ว่าบ่เป็นสารนี่บ่
เนี่ยสารนี่ละไปถึง
ที่
เนี่ยไปถึงกับสารนี่ละ
ขึ้นคือเห็นเปิดไฟอยู่
นะ
ว่ามันของหมู่บ้านอยู่นั่น
งานโหว่าเนี่ย
ขึ้นเห็นเปิดไฟศาลาอยู่
เปิดไฟอย่าง
จักแล้ว เอาเตี้ยจัวเมียของนั่นตายเลย
เฮ้ย
เขาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าวัด
แมน
เนอะ
แมน
ตายโดนไป
ไปมือทีเดียวกลางเดือนนี่ละ
เฮ้ยว่าอยู่ก้อนหั่นน่ะ
ฮะ
อาทิตย์เลี้ยวหั่นแหมเขา
อาทิตย์เดียวละกลางเดือนนี่ไหม
อือ
ผมผมเนี่ยก็ได้ถามผมเนี่ยเถียงเขาอยู่ว่ามันตายตอนไหนสนองผมผมบ่หูอยู่ เขาว่าเมีย
กลางเดือนนี่
เมียบอกว่าลอตเตอรี่เสียหน่อย
เออ
ตายแล้วพอได้มึงกินนั่น เนี่ยไปเผาไปเผาบอกกิมมัน วัดผีมันมาได้มานั่งกินเหล้าอยู่หันก็คุยกัน โอ้ยบอกทั่วหลายบ้านรอวัดขึ้นบ่หูเลยแล้ว ก็เลยมาถามที่โอ้ยหามันเลยป่วยดิ
ป่วยเป็นมะเร็งเลย
ป่วยเอาไปจังมือ
จะมือเขาไปจะมือเขาไปวัดวัดคนนี้
เอ้ยวันนี้วัดพุนวัดศรีพุ่น
หัวเขาพุ่นเออกันยังวะอยู่ผมก็บ่หู
เขาไปวัด
เขาทั้งพุ่น
แมน
พุ่นเขาทั้งพุ่น
อืม
เนาะมีต่อยมัน
อยากเริ่มบ่รู้เลย
ต่อยอันนี้แม่พี่น้องไม่ใช่เตียน
เนี่ย
อืม มันสิเอากับนี่เอาผู้นี้พี่น้องมาให้เอาเดี๋ยว บ่ฟังพี่น้องเอากับนั่งนี่เดี๋ยวพี่น้องบ่ไปหัวด้าน
อืมอืม
อืมเตียมัน
แมน
มันบ่มีลูกเลยเนาะบ่มีไผบ่บ่
บ่ บ่มีบ่มี
ฮะ
บ่มี
เออมีลูก แล้วติดต่อมันคือของห้างมาท่านขายนี่ผมเอาของห้างมาขายเรื่อยอยู่
อืม
เอาลงเลยเฮียลงเลย บ้านมัน มันมาซื้อของห้าง โอ้ ก็ดีผมก็ เดี๋ยวเขาเว้ยว่าทั่วในบ้านอยู่รอด
เพราะว่าอยู่หันละมันไว้สามมือเด้อ
โอ้ไปว่าพุ่นเตะโอ้ตัวนี้
อืม ไว้สามมือละ
พี่สาวมันนี่เป็น พี่น้องเขาไม่ใช่เปียนี่แหละเปียรถเปียนี่แหละเปียรถ
เย่ เออ
รถพี่เจียวเขานี่
เออเออ
พี่น้องกัน
อืม
น่าก็ยอมชื่อต่อย หัวเราอัน หัวดีดีคนยังไม่ได้แต่ว่า กินแต่เหล้าขาวตายจิ้มซื้อ
เออ
หัว พี่เคยยุบเนี่ย
เออเออ
เราเนี่ย หัวดีได้พวกนี้ นักคุณโพธิพวก บ้านพี่น้องเขาก็เลยบ้านไม่ใช่ปากหวานเลยหลังเดียวกันนะ
อืม
เหล้าขาวงองแงงงองแงง
เออ
ไปสอบบรรจุยังได้ได้รถหัวดี แต่ว่าหังอยู่บ่โดน
คิดก็บ้านเขาเฮียนหวัง เฮียวัดอ่ะ คิดก็ไฟวัด มันจะว่าไฟวัดอ่ะวัดสังพักอ่ะ
โอ้หูอยู่อัน
เออที่กันน่ะขันบ้านท่าน
อืมหูอยู่อันพยาบาล
เออ
โอ้แปดสิบกว่ายังอยู่ของอะไร
แต่ที่กว่าเราอ่ะ
อย่างนี้อยู่ในพยาบาลเที่ยวเขาโรงพยาบาลอยู่
อืมจะวางกันละ
ลูก ลูกชายเราเป็นหมู่กันนี่แหละ
อืม
เราไปอยู่ท้องนาผมเดียวนี่
อืม
พ่อเฒ่าพี่ลินดา
อืม
พ่อเฒ่าอันพ่อเฒ่าพี่จ้าพ่อพี่ลินดา โอ้ เออถ้าว่าได้เถียงเขาเออถ้าว่าเอาไว้วัดนี้ผมก็สิบ่ได้เถียงนะเพราะว่า
<laughs>
เขาไปทางไหนเขาพุ่นละ
เออ
ผมตั้งวันนั้นเขาเร็ว เขาอันเขาขาดีมาแทนน่ะ
แม่น
พอดีไปเผาน้องในโก้งเนี่ยบักแตน แต่คืนนี้พวกผมนักฟุตบอลไปเป็นเจ้าภาพเรื่องเผา เออสิมาเผาอยู่เด้อเผาอยู่บ่อนไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้โก้งสามโมงหน้าบ้าน
สามโมงแล้วห้าโมงทำเลยไปกัน
โอ้ยผมสามโมงหมดอยู่นี่แหละบ่ายโมงครึ่งใจเย็นแล้วว่าบ่ายสองไปสนดอกเขาโทรมาเฮียเผาแล้วไปแล้วโอ้เอา
เออ เขาแต่ห้าโมงถูกไหม
โอ้ยเผาเรื่องโห
เออ
เพราะถ้า ก้อนที่เผา
อย่างนี้เขาเผาห้าโมงเก้าเด้
ก้อนอืมก้อนที่เผานี่ คืนหนึ่งนี่เสียกูตายกูลงเราเนี่ย
เออ
อะไรกันสิ
อืม ไอ้กันบางนั้นเอาออกอันนี้เผาไป
เออ
แต่อันนั้นคนไปเนี่ยโอ้ยอย่าไป หลังคาเฮียเขาว่าน้ำน้ำตัวหาตัวทางรู้นะ
เออ
ห้องให้หลังคาขาด
แม่น เขาบอกมันซักแขก
ตายย้อนตอมใจตัวบัดนี้
เออ
มรดกมรหยังก็โอ้ผู้นี้ตายไปเอาเขาอีกทีแล้วเอาเลี้ยวตาย บ่มีผู้ใหญ่มีว่า
แม่น
มองนี่เราเก่งนอนนี่เด้
อืม
เมื่อกี้เราเห็นรถไม่พ่วงมาละ
แม่น
เก่งนอนกับพี่เอ๋ลูกเขาบ่ม่วนตายแล้วลูกหมดบ่ม่วน
เออ
เขามีรถไม่พ่วงกันเนี่ยตะกี้
เออแม่น
คนวาลีที่เขาผู้นี้ผู้ออกเงินเนาะผู้เงินหลายอ่ะ
เออ
แม่คนนี้เป็นแม่แม่แต่ผู้เป็นน้องหรือเป็นลูกแม่สมัยสมัยหมอกองนี่
ลูกเขาบอกว่า
ลูก ตอนออกจากนี่เราไปอยู่หันช่วงนึง
แม่น
ไปอยู่ช่วงนึงจังหน่อย
เออแม่น
ไปเป็นเศร้าหอไม่ใช่ยงยกไม่ใช่ย้อนอยู่ตายอยู่เด้
เออ
อยู่กับพ่อใหญ่แจ็คล่ะ
พี่น้อง เออเอาแล้ว เอาแต่ว่า มรดกเหลือตัวหารออกไปสิเหลือแต่คนมีอยู่ละหารเงิน
อืม
มรดกหยังมรดกลูกผู้ใหญ่เขาเอาไปเบิด นี่เป็นลูกแม่น้อยเด้อ
โอ้ยเมียไหนเมียน้อยอยู่เมียสองเมียสามบัวเมียคุณ
เออ แม่น้อยนี่
หูอยู่เมียน้อยแต่ว่าจะเป็นคนที่สองที่สาม มีลูกคนเดียวนี่ละ
พยาวัดพยานั่น ในวัดอ่ะ
เออเสียนี่ว่า
เรา ที่ถูกขึ้นทุกมื้อ
โอ้แต่กี้มันสมัยผม
ไม่รู้กินนี่
เป็นเด็กน้อยว่าน้องแบบกล้ากิน